สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com นะครับ วันนี้เรามาในหมวดของ Sound นะครับ ก็คือหูฟังตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ SIGNO นะครับ รุ่น HP809 นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟังที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายจุดเด่นคร่าวๆนะครับ ก่อนจะไปดูตัวสินค้า ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ มีไฟ LED นะครับที่ตัวหูฟังแล้วก็ ตัวนี้มีระบบสั่นนะครับ ซึ่งสามารถทัชเอาได้นะครับทัช ก็คือคลิกเอานะครับ เดี๋ยวการใช้แล้วก็วิธีใช้แล้วก็รายละเอียดต่างๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้าต่อเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวสินค้าแล้วนะครับสำหรับ SIGNO 8 HP809 นะครับผมโอเค สำหรับตัวนี้เป็นสีดำนะฮะสีดำทึบเลยนะครับดำชาวร็อกนะฮะโอเค ตัวนี้ก็จะมีตัวหนังสือบอกตรงนี้นะครับว่าเป็นรุ่น SIGNO นะฮะ สัญลักษณ์ตรงนี้ เวลา เอาไว้บอกยี่ห้อนะครับว่าเราใช้รุ่นอะไร ตัว ด้านบนที่ครอบเป็นโลหะนะครับ เวลาใช้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ อย่าไปบิดอย่าไปเบี้ยวมันเยอะนะฮะเพราะว่าตามหลักแล้วโลหะถ้าบิดแล้วเดี๋ยวมันจะเบี้ยวไปเลยนะครับ กลับคืนไม่ได้โอเค แล้วทีนี้มาส่วนของไฟครับ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แดงสดๆนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ ไฟโอเค ความกว้างของหูฟังนะครับ ตรงนี้ประมาณ 30มิลลิเมตรนะครับ ใส่ขอบประมาณ 30มิลลิเมตรก็พอดีกับหูนะครับ ใส่เข้าไปพอดีเลยนะครับ หูเข้าได้พอดีนะฮะโอเค ตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ไมค์ เอาไว้พูดนะครับ ตรงนี้เก็บได้นะครับ กดตรงนี้เข้าแรงๆมันก็เนี่ยนะฮะใส่ได้ เก็บได้ก็จะไม่ระเกะระกะ เวลาสมมุติไม่อยากใช้ไมค์นะครับ อันนี้เป็น เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้ลด อันนี้เพิ่มนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เวลาใส่ก็ปรับเอา โอเค แล้วทีนี้ด้านใน อันนี้นุ่มนะครับ ด้านในของหูฟังนุ่ม ใส่ได้สบาย นะครับ ถ้าลดโอเคเลย แล้วจุดเด่นที่พีคที่สุดก็คือการทัชให้มันมีระบบสั่นนะครับ ตรงนี้ กดสั่นได้ หรือไม่ก็ไม่ต้องสั่นทำได้นะครับ โอเค ทีนี้มาถึงอีกจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ใส่ฟังไว้อย่างนี้นะครับ <laughs> อธิบายให้ฟัง ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ก็คือพอร์ต USB นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเงินนะครับ หัวเงิน ตรงนี้ แล้วก็สีแดงเป็นไมค์นะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้ สีแดงเป็นไมค์ สีเขียวเป็นหูฟังนะครับ หัวเป็นหัวทองนะครับ เป็นแบบ balance นะครับ ตรงนี้2ขีดเป็น balance เลย สามารถ เอาไปเสียบฟังได้ ก็เวลาใครจะใช้ไมค์ก็อย่าลืมเสียบสีแดง เวลาใครจะใช้หูฟังก็อย่าลืม เสียบสีเขียว และจุดพีคที่สุดก็คือ เวลาใครอยากให้ได้อรรถรสหรือว่าเสียงเบสที่แน่นๆนะฮะ หรือระบบสั่น ถ้าไม่เสียบ USB จะใช้งานไม่ได้ และตัวเนี้ยจะรวม อยู่กับไฟด้วยนะฮะ ก็คือเราต้องเสียบนะครับ ไม่งั้นก็จะใช้ หูฟังได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็จะไปเสียใจทีหลังนะครับ โอเคสำหรับหูฟังตัวนี้ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ ทางเว็บ OK2Home นะครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เรามีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ กดเลยครับ